สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ MI Sport ครับ กีฬาไทยก็ต้องดูกีฬานอกก็ต้องเอานะครับ ช่วงนี้ยังคงวนเวียนอยู่กับฟุตบอลนอกกันต่อครับ เพราะว่าฤดูกาลฟุตบอลยุโรปกำลังเปิดฉากขึ้นแล้ว และวันนี้ครับชวนเพื่อนๆมาแชร์เรื่องราว ว่าใครคือโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีของวงการฟุตบอลยุโรปครับ ซึ่งรายชื่อล่าสุดประกาศออกมาแล้วครับ มี 3 ตัวเต็ง 3 คนสุดท้าย นั่นก็คือเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ โรเบโต มันชินี่กุนซือของทีมชาติอิตาลี แล้วก็โทมัส ทูเคิลโค้ชของเชลซีครับ แค่ชื่อ 3 คนนี้ผมถามเพื่อนๆก่อนเลยแล้วกันว่า ใครเหมาะสมมากที่สุดกับตำแหน่งโค้ชยอดเยี่ยมของวงการฟุตบอลยุโรปครับ เราลองมาดูกันก่อนครับผลงานของแต่ละคนเป็นอย่างไรกันบ้างครับ เริ่มกันที่โค้ชทีมชาติก่อนแล้วกันโรเบโต มันชินี่ครับ โดยมันชินี่เนี่ยเข้ามาคุมทีมชาติอิตาลีในช่วงที่อิตาลีกำลังเสียศูนย์ครับจากการตกรอบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2018 โดยการเข้ามาของเขาก็ค่อยๆ ปรับครับ ค่อยๆ ปรับจูน ค่อยๆ ปรับทีม ไม่ยึดผู้เล่นจากสโมสรระดับ big name ในประเทศครับ เน้นฝีเท้าของตัวผู้เล่นก่อนเป็นหลักทำให้เราได้ยินชื่อของโดเมนิโก เบราดี มานูเอล โลคาเตลลี่จากซาซูโอโลครับ หรือจะเป็นราฟาเอล โตรอยครับกองหลังจากอาตาลันตาคือมันชินี่ให้โอกาสทุกคนจริงๆนะครับจนสุดท้ายพาทีมเข้าสู่ยูโรรอบสุดท้ายได้สำเร็จ ในรอบคัดเลือกเนี่ยด้วยความที่ไม่มีการถ่ายทอดสดกลับมายังบ้านเราทำให้เรายังไม่ได้เห็นฟอร์มของอิตาลีที่แท้จริง ฟอร์มของอิตาลีภายใต้การคุมทัพของโรเบโต มันชินี่เป็นอย่างไรเราไม่ได้เห็นกันเลยครับ จนมาถึงนัดประเดิมสนามยูโร 2020 ครับที่อิตาลีถล่มตุรกีขาดลอย 3-0 ทุกคนตื่นตาตื่นใจกับบอลอิตาลียุคใหม่ ในสไตล์ที่ดุดัน ไล่ pressing เน้นเกมรุกเป็นหลัก คือมันชินี่ครับเปลี่ยน mindset ของนักเตะอิตาลีทุกคน ก่อนหน้านี้แฟนบอลทุกคนก็น่าจะทราบครับว่าอิตาลีเน้นการตั้งรับสไตล์คาเตนัชโชตีหัวเข้าบ้าน ยิง 1-0 แล้วก็เข้ามาอุดเน้นการแข่งขันเน้นผลการแข่งขันเป็นหลักครับ แต่มันชินี่เปลี่ยนให้ทีมให้ลูกทีมมาเปิดหน้าแรก เน้นครองบอลแล้วก็เน้นบุกใส่คู่ต่อสู้เลย ผมว่ามันยากนะครับกับการจะเปลี่ยนความคิดที่ฝังลึกของกลุ่มนักเตะ แต่มันชินี่ทำได้ครับจนสุดท้ายก็ไปถึงแชมป์ฟุตบอลยูโร 2020 และเขายังพาทีมทำสถิติไม่แพ้ใครยาวนานครับถึง 34 นัดด้วยกัน ต้องบอกว่าเป็นสถิติอันยอดเยี่ยมแล้วก็สุดยอดของอิตาลีภายใต้การคุมทีมของโรเบโต มันชินี่ครับ คนต่อมาคือโทมัส ทูเคิลครับกุนซือชาวเยอรมันของเชลซีนะครับ ทูเคิลเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ทีเดียวครับที่พาเชลซีไปถึงแชมป์ยุโรป เพราะว่าอดีตกุนซือของสโมสรเงินถุงเงินถังอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงคนนี้ครับเคยออกมาบอกก่อนหน้านี้ครับว่าไม่อยากเข้ามาคุมทีมในช่วงกลางฤดูกาลครับเพราะเขาอยากจะเริ่มงานใหม่ด้วยการเริ่มต้นซ้อมกับทีมในช่วง pre-season มันจะลงตัวสำหรับเขามากกว่า แต่สุดท้ายแล้วทูเคิลก็เข้ามาคุมทีมเชลซีจนได้นะครับในช่วงปลายเดือนมกราคมครับซึ่งนั่นหมายความว่าช่วงเวลาที่ทูเคิลเข้ามาเนี่ยเขาไม่สามารถปรับปรุงทีมอะไรได้มากนักนะครับไม่มีเวลาให้ซื้อตัวนักเตะคนใหม่ ไม่มีเวลาไปคว้าตัวนักเตะที่ถูกใจ 100% เขาต้องใช้กลุ่มผู้เล่นในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือคนเก่าไปก่อนครับโดย 10 นัดแรกเนี่ยทูเคิลยังหาทีมที่ลงตัวไม่ได้เลยครับมีการเปลี่ยนผู้เล่นใน line up 11 คนแรกไปถึง 39 ครั้งครับก่อนสุดท้ายจะลงตัวในระบบ 3-4-2-1 แล้วก็เมื่อทีมลงตัวทูเคิลก็พาสิงห์บลูเชลซีครับเข้าชิงฟุตบอลถ้วย 2 รายการครับ FA ครับเนี่ยชิงกับเลสเตอร์แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชิงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับซึ่งสุดท้ายทูเคิลพาเชลซีได้แชมป์มา 1 ถ้วยนั่นก็คือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในการเฉือนชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป1-0 โดยทูเคิลเป็นกุนซือคนแรกในประวัติศาสตร์ครับที่พาทีมเข้าชิงฟุตบอลแชมเปี้ยนลีก 2 ครั้งติดต่อกันแต่ว่าคนละสโมสรครับหลังก่อนหน้านั้นก็เคยพาปารีสแซงต์แชร์แมงเข้าชิงมาแล้วเมื่อฤดูกาล 2019-2020 แล้วก็แพ้บาเยิร์นไป0-1 แต่แค่นี้ก็น่าจะการันตีความยอดเยี่ยมของกุนซือชาวเยอรมันรายนี้ครับให้เข้ามาเป็นแคนดิเดตในการท้าชิงตำแหน่งผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมของฟุตบอลยุโรปเอาละครับปิดท้ายคนสุดท้ายก็คือเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับชื่อนี้การันตีความสำเร็จอยู่แล้วครับทุกปีถ้านับเฉพาะฤดูกาลที่ผ่านมาครับกุนซือสมองเพชรชาวกาตาลันคนนี้ครับพาทีมจากที่เคยตามลิเวอร์พูลครับในช่วงคริสต์มาสนะครับช่วงปีที่แล้วนะครับก็คือตามถึง8คะแนนนะครับตอนนั้นแต่สุดท้ายเป๊ปพาลูกทีมเร่งเครื่องตบเกียร์ 5 แซงกลับมาคว้าแชมป์ได้ในที่สุดครับซึ่งก่อนหน้านี้ในหน้าประวัติศาสตร์ของศึกพรีเมียร์ลีกมีแค่ 2 ทีมเท่านั้นครับที่มีคะแนนตามหลังจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาสอย่างน้อย 8 คะแนนทว่าสุดท้ายก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์ได้สำเร็จนั่นก็คืออาร์เซนอลครับในฤดูกาล 1997 ถึง 1998 นะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในฤดูกาล 1995 ถึง 1996 นะครับและช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับเป๊ปก็พาทีมคว้าชัยชนะติดต่อกัน 15 เกมครับในศึกพรีเมียร์ลีกกลายเป็นอีกหนึ่งสถิติของลีกสูงสุดแดนผู้ดีครับที่ไม่มีใครเคยทำได้มาก่อนส่วนในเรื่องของความสำเร็จฤดูกาลที่แล้วนะครับในบอลถ้วยเขาก็คว้าแชมป์คาราบาวคัพมาได้ครับหลังจากปราบสเปอร์แม้ว่าในฟุตบอลยุโรปครับทีมเรือใบสีฟ้าสำหรับถ้วยนี้น่าจะเป็นเป้าปรารถนาของทุกคนในทีมครับและสุดท้ายแม้เป๊ปจะพลาดแชมป์ไปอย่างน่าเสียดายแต่เส้นทางที่เขาสอนบอลทั้งโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคในรอบ 16 ทีมสุดท้ายมาปราบดอร์ทมุนด์แบบถล่มทลายในรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วก็รอบรองชนะเลิศสอนบอลเปแอสเชแสดงเห็นว่าคลาสบอลของเป๊ปครับในการทำทีมเรือใบสีฟ้ามันเหนือกว่าคนอื่นแล้วครับเพียงแต่ข้อผิดพลาดนิดเดียวในนัดชิงชนะเลิศทำให้ชวดแชมป์ไปครับหลังจากแพ้เชลซีไป0-1ครับทั้งนี้การประกาศรางวัลยอดเยี่ยมของผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมสำหรับวงการฟุตบอลยุโรปเนี่ยจะมีขึ้นในพิธีจับสลากแบ่งสายศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ครับในวันที่ 26 สิงหาคม 3 คนนี้ใครเหมาะสมที่สุดครับเพื่อนๆว่ายังไงกันบ้างฝากแชร์ความเห็นมาใต้คอมเมนต์นี้กันด้วยนะครับ
จากคลิปก่อนหน้านี้ครับที่ผมอัพลงไปนะครับก็บอกว่าถ้าเกิดยอด Subscribe ในช่องของผมเนี่ยถึง 5,000 เมื่อไหร่ ผมก็จะนำของรางวัลมาร่วมสนุกกับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของผมนะครับของรางวัลที่ว่านั่นก็คือครับนี่เลยครับเสื้อของสโมสรฮองอันยาลายครับเป็นเวอร์ชั่นที่ผลิตโดยมูลนิธิ ซิโก้ฟาวเดชั่นนะครับของพี่ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับซึ่งรายได้ทั้งหมดในการร่วมซื้อเสื้อตัวนี้จะนำไปสมทบทุนในการซื้อตู้แช่วัคซีนแล้วก็กระจายครับตู้ดังกล่าวเนี่ยออกไปยังโรงพยาบาลต่างๆครับเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 นะครับสำหรับคำถามก็ค่อนข้างง่ายเลยนะครับแค่เพื่อนๆทุกคนนะครับเข้ามาดูใน YouTube ช่องของผมครับ MI Sport แล้วก็เข้ามาดูว่า 1 นะครับช่องของผมมีทั้งหมดกี่คลิปตั้งแต่ทำมาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับและ 2 ก็คือคลิปไหน มียอดวิวมากที่สุด และ 3 ก็คือคลิปไหนมียอดวิวน้อยที่สุดครับ ส่งคำตอบมาใต้คลิปนี้เลยนะครับ ตอบมาทั้ง 3 คำถามนะครับ ตอบมาใต้คลิปนี้ แล้วก็ผมก็จะสุ่มหาผู้โชคดีนะครับ เพื่อที่จะได้รับเสื้อตัวนี้ไปอีกทีหนึ่งนะครับ ใครที่เป็นผู้โชคดีเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube MI Sport ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ